สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะครับเนาะมาพอกับช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวครับมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวไก่สิพามาชมถนนรามอินทราจนไปฮอด อ่าจังหวัด ปทุมธานีเด้อครับเด้อครับว่าสิพามีระยะทาง อ่ามีหยังแหน่ครับจากเส้นทางที่บ่าวไก่ไปครับนี่บ่าวไก่อยู่ถนนรามอินทราเด้อครับรามอินทราครับ โอเคครับอยู่ถนนรามอินทราจุดหมายปลายทางมื้อนี้บ่ไกลที่อยู่ อ่าไปปทุมธานีครับเพื่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะครับเนาะบ่ไกลก็เลยเก็บภาพบรรยากาศถนนหนทาง
อีกสองร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนรามอินทรา
ของประเทศไทยมาฝากครับพี่น้องครับ ตรงไปครับจะเป็นถนนรามอินทราครับยาวเลย มีระยะทางจากรามอินทราไปหา อ่าปทุมธานีอยู่ประมาณยี่สิบสามกิโลครับ สามกิโลใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบแปดหรือครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนรามอินทราถนนรามอินทรานี่เพิ่นก็สร้างรถไฟฟ้าได้ครับเด้อจักสายใดนะครับ อ่ารถไฟฟ้าจักสายไหนจักสีใดครับบ่าวไก่ตัวนี้บ่าวไก่ก็บ่ฮู้เด้อครับเด้อก็ยังยังอยู่ในการก่อสร้างอยู่เด้อครับยังบ่ทันได้สำเร็จ อ่ายังบ่ทันได้เปิดใช้บริการเนาะ โอเคตอนบ่าวไก่สิมุ่งหน้าไปหลักสี่ครับตรงไปหลักสี่ครับชิดซ้ายจะเป็นอ่าลาดปลาเขาครับไปเลยครับชมถนนหนทางไปกับบ่าวไก่ เรื่อยๆครับ ถ่ายยามใดก็บ่มีวันเบื่อครับถนนหนทางของประเทศไทย ถ่ายไปหม่องใดก็มีแต่การก่อสร้างเฮ็ดใหม่เรื่อยๆครับนี่คือการพัฒนาของถนนหนทางของประเทศไทยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ะจุดหมายปลายทางมื้อนี้ก็ อ่าปทุมธานีครับไปเบิ่งกับบ่าวไก่ไปยาวๆนะครับอันนี้คือการก่อสร้าง ทางรถไฟฟ้านะครับนี่คือถนนลอยฟ้าที่บ่าวไก่ขึ้นมานี่ครับถนนลอยฟ้าของประเทศไทยครับ ยิ่งใหญ่อลังการเห็นแล้วตะลึงเห็นยามใดก็บ่มีวันเบื่อครับ ไปชมบรรยากาศ รอบๆกับบ่าวไก่นะครับทั้งหน้าเลยเนาะครับเนาะไป โอ้โห พี่น้องครับ อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดหยังก็เพิ่นล้อขึ้นรถไฟฟ้าเนาะครับเนาะ สิเป็นสถานีได้เนาะนี่ครับบ่ไกลก็จำบ่ได้ครับโอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดครับอันนี้คือการพัฒนาของประเทศเพิ่นเนาะครับเนาะ ประเทศไทย สิมีการพัฒนาบ่มีการหยุดยั้งเด้อครับเด้อพัฒนาถนนหนทางเมืองสองเส้นทาง เป็นสองอ่าสองเส้นนะครับเนาะนี่คือถนนลอยฟ้าเด้อครับโอ้โห พี่น้องพี่น้องพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้บ่ไกลอยู่กรุงเทพบางกรวยบางกรวยกรุงเทพครับโอ้โหพี่น้อง โอ้เห็นแล้ว แทบจะบ่เชื่อตัวเองเลยครับว่า เพิ่นสร้างได้จังไดครับ สุดยอดครับ สุดยอดการก่อสร้างพี่น้องเอ้ยเบิ่งโอ้โห พี่น้องครับไปไปชมๆกับบ่ไกลเรื่อยๆนะครับเนาะครับว่าสิมีหยังแหน่อยู่ถนนอันนี้ครับเพื่อจะไปฮอด ปทุมธานีเนาะครับเนาะสิผ่านเส้นทางใดแหน่ ผ่านจุดใดแหน่ครับบ่ไกลสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อครับไปไปชมกันต่อไปครับ บนนี่คือทางรถไฟฟ้าครับ โอ้โหพี่น้องเบิ่งเบิ่งครับ ตอนนี้บ่ไกลอยู่ถนนลอยฟ้านะครับอยู่กรุงเทพ บางกรวยครับ เบิ่งครับการก่อสร้างครับเพิ่นสิถนนตัดกันครับ นี่ครับทางเส้นล่างครับโอ้โหพี่น้องครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับรถหลายแห่งนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้เบิ่งทางนี่ครับพี่น้องเอ้ยโอ้โห มื้อนี้รถจากหน้าแหนนนะครับเด้อรถหน้าแหนนนะครับมื้อนี้ทุกคนประกาศเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะเนาะครับเนาะเริ่มทำการทำงานมื้อนี้วันที่ สิบเก้า สิบแปดเนาะครับมื้อนี้วันที่สิบแปดอ่าบ่ไกลก็ลืมมื้อลืมวันนี่เด้อครับ เฮ็ดงานจะบ่จักมื้อจักวันนะครับ บ่าวลาวครับรถอยู่บนถนนประเทศไทยครับ รู้สึก ตื่นตาตื่นใจทุกครั้งครับทุกครั้งที่บ่ไกลออกมาขับรถบ่ไกลก็สิฮู้ไปทางเส้นใหม่ๆเรื่อยๆครับ ไปอ่าบางทีก็ไป แล้วแต่ลูกค้าเด้อครับแล้วแต่ลูกค้าที่บอกบ่าวไก่แนะนำบ่าวไก่ไปครับว่าจะไปจุดใดจุดใดบอกเดี๋ยวบ่าวไก่อัปเดตให้แต่ละจุดแต่ละจุดให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับนี่คือการ ก่อสร้าง ทางรถไฟฟ้าของประเทศไทยครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดมากครับ สุดยอดความเจริญนะครับนี่ครับ เส้นทางใหม่ๆเรื่อยๆเฮ็ดใหม่เรื่อยๆสร้างใหม่เรื่อยๆครับไปไปรับชมกันต่อเลยครับไป โอ้โหนี่คือสำนัก ปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับปอ โตอยู่อ่าบางบัวทอง ครับตอนนี้บ่ไกลมาหอดถนนอ่า อ่าติวานนท์เนาะครับเนาะถนนนี้นะครับ เอ่อถนนศรีสมานเด้อครับตอนนี้บ่ไกลอยู่ถนนศรีสมานบ่ไกลสิตรงไปบางบัวทองปทุมธานีเด้อครับบนถนนหมายเลขสามศูนย์เจ็ดเด้อครับ โอ้โห ครับพี่น้องครับเพื่อสิมุ่งหน้าไปสู่ อ่าปทุมธานีครับขอมือจอกบางบัวทองปทุมธานีครับ ไปบ่ไกลสิมุ่งหน้าไปละ บางบัวทองหรือจังหวัดปทุมธานีครับ มีระยะทางยังอีกประมาณ อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดนาทีนะครับหรือเจ็ดกิโลเมตรครับบ่ไกลฮอดครับถนนเส้นนี้คือว่า โอ้โหสะดวกสบายดีครับพี่น้องครับถนนเส้นนี้มีหลักๆอยู่ประมาณ ข้างละสี่เลนนะครับเลิกกับเป็นแปดเลนครับพี่น้องครับโอ้โห พี่น้องครับ สุดยอดการก่อสร้างครับ ตอนหน้าบ่ไกลสิเป็นอ่าเพิ่นสิมีป้ายบอกทางด้วยครับเด้อ บางบัวทองปทุมธานีครับ ตอนหน้าก็จะเป็นสะพานลอยเพิ่นปรับแต่งโดย สมญาลักษณ์หรือ รูปพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยครับนี่นี่ครับโอ้โหนี่สะพาน สะพานแน่นอนนี่ครับ สะพานข้ามแม่น้ำนนท์ครับ โอ้เบิ่งมือประท่าสีสีเขียวครับ อ่าสะพานนนทบุรีครับนี่คือสะพาน นนทบุรีเด้อครับโอ้โหพี่น้องครับพี่น้อง โอ้โห นี่นี่เป็นจุดเล่นด้วยครับเป็นจุดเล่นมากก็ได้ครับเป็นท่าสี อ่าสีเขียวนะครับเนาะโอ้โห สวยงามครับสวยงามไป ไกลมุ่งหน้าต่อครับเพื่อจะไปจังหวัดปทุมธานีครับไป เส้นทาง สิฮอดจุดหมายปลายทางเลยครับเด้อครับตอนนี้บ่ไกลอยู่ถนนอ่า อะไรอ่าสวนอ่าศรีสมานครับโอ้โห เกาะกลางทางเพิ่นเพิ่นปลูกแต่ต้นมะขามเด้อครับอ๋อ ต้น มีแต่ต้นมะขามครับอยู่กะเกาะกลางนี่ครับสุดสายตาเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห พี่น้อง โอ้ เพิ่นกะ เบิ่งเบิ่งคาบักขามเต็มต้นเต็มต้นเลยครับพี่น้องครับ เอาบ่ไกลมุ่งหน้าต่อไปครับตรงไป ปทุมธานี อ่าแล้วก็สุพรรณบุรี บางคูวัดบางบัวทองบ่ไกลจะเป็นไป บางคูวัดนะครับบางคูวัดจุดหมายปลายทางว่าไกลจะอยู่บางคูวัดจังหวัดปทุมธานีครับ โอ้พี่น้องครับพี่น้องพี่น้องเอ้ย โอ้โหนี่คือแยก แยกอ่าไปครับสี่แยกห้าแยกครับอยู่นี่โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องครับ ครับตอนนี้บ่าวไก่มาฮอดจุดหมายปลายทางเลยเด้อครับบ่าวไก่เดินทางมาจาก อ่าถนนรามอินทรามาสู่จังหวัดปทุมธานีนะครับตอนนี้ฮอดจุดหมายปลายทางฮอดที่ทำการทำงานนะครับบ่าวไก่ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อบ่าวไก่ก็เก็บภาพบรรยากาศบนถนนหนทางของประเทศไทยมาให้พี่น้องรับเบิ่งรับชมครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด อ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวไก่นะครับเนาะ ก่อนจากไป อ่าสนับสนุนบ่าวไก่เลยบอกกดข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องครับบ่าวไก่ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับสิบมือสิบนิ้วน้อยๆขอก้มกราบสวัสดีครับสบายดี